สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกทุกท่าน <laughs> น้องหมาไม่อยากจะไปค่ะ FC สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC พี่พามาดูต้นอะไรคะ FC นี่ค่ะ ต้นใหญ่โตมโหฬารค่ะ FC FC รู้ไหมคะว่าต้นอะไร ต้นถั่วหัวช้างค่ะ FC นี่ต้นมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ใหญ่โตค่ะ FC แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมหรอก ถ้าพร้อมคนก็มาเก็บไม่ทันกระรอกหรอกค่ะ FC เพราะว่ากระรอกน่ะเขาจะมาเก็บตั้งแต่ไอ้ลูกกำลังห่ำหาเหิมๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะเก็บเอาไปสะสมไว้ในตอนฤดูหนาวนะคะ FC เพราะว่าถ้าเกิดว่าลมมาแรงๆนี่แค่เหิมๆเนี่ย เขาก็จะร่วงหมดค่ะ FC แล้วกระรอกก็จะ ไม่ชอบที่จะมาเก็บอยู่ข้างล่างต้นนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากสำหรับกระรอกเนาะ เพราะว่าทั้งแมวทั้งหมาแล้วก็มีนกไอเหยี่ยวเนาะทุกคนที่เดนมาร์กอ่ะก็จะคอยจับกระรอกไปกินค่ะ กระรอกจะต้องซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้ค่ะ FC นี่คือต้น หัวไอถั่วหัวช้างของเดนมาร์กนะคะ FC ก็ปีนี้ก็อย่างว่าเลยมันแล้งเนาะทุกคนก็จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ตรงนี้พี่ก็สามารถที่จะจับได้นะคะ หรือไม่ก็เก็บได้ แต่ก็ไม่ถึง มือพี่หรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กน้อยเนาะเขาวิ่งเล่นเขาก็จะปีนขึ้นไปเก็บค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือ ลูกของไอ้ ถั่วหัวช้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันแล้งเนาะมันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ FC ก็จะอยู่ต่ำๆเนาะพี่ก็สามารถที่จะเก็บได้นะถ้าแถวนี้แถวต่ำๆเนาะ เก็บได้แต่ว่าเด็กน้อยส่วนมากเขาก็จะไอชอบปีนขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเก็บแข่งกับกระรอกค่ะ เราก็จะเจอในไอต้นที่ไอต้นถั่วของเรา ต้นถั่วหัวช้างของเราหรือว่าฝักถั่วหัวช้างของเราพร้อมนะคะ ก็จะเจอกระรอกหลายๆสิบตัวเลยค่ะ จะมาแย่งกันเก็บเอาไปสะสมไว้นะคะ FC นี่ค่ะ ก็ต้นใหญ่เหมือนกันค่ะนี่ เขาก็จะอนุรักษ์ไว้เนาะเพราะมันร่มรื่นดีค่ะ แล้วก็ เด็กน้อยก็จะชอบมาปีนเล่นนะคะ แล้วพ่อแม่ก็จะมานั่งรออยู่ข้างล่างค่ะ เพราะว่าพี่เห็นทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้เด็กๆรุ่นนั้นก็คงจะเติบโตกันหมดแล้วเนาะทุกคนก็คงจะไปเรียนอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง แต่เขาก็บ้านเขาก็อยู่แถวๆนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ก็ต่ำๆเองนะคะ ทุกคนแค่เอว เพราะว่ามันจะหักลงมาเนาะมันจะ หย่อนลงมาเนาะแต่ใบก็ประมาณนี้ค่ะคล้ายๆกับใบมะกอก บ้านเราหรือมะกอกน้ำบ้านเราเนาะทุกคนก็จะ ประมาณนี้ค่ะนี่คือต้นไอ ถั่วหัวช้างของเขานะคะ FC นี่ค่ะ ก็ถ้าพร้อมพี่ก็จะเก็บไปเหมือนกันแต่ แต่ว่าตอนนี้ไม่พร้อมค่ะ FC นี่ถ้าพร้อมชาวบ้านแถวนี้ก็จะมาเก็บก่อนพี่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาก็จะออกเหลืองๆหน่อยเนาะแล้วก็ไอ ไอหัวหัวตรงท้ายๆนี่ก็จะออกเงาๆหน่อยนะคะ FC ก็เลยทำให้ไอ ไอไอทุกคนรู้เนาะว่าถั่วพร้อมที่จะมาเก็บนะถ้าเก็บตอนนี้ก็เม็ดหรือว่าเนื้อในก็จะออกแฉะๆหน่อยค่ะยังไม่เป็นเม็ดถั่วเนาะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย